โอ้สวัสดีครับผมกันเกมเมอร์ channel อีกครั้ง วันนี้แล้วก็มามุกควายอีกครั้งฮะ <laughs> โอเคนะ อย่างที่ผมได้พูดไป part ที่แล้วว่า ใครจะคอมเมนต์มุกควายอะไรเด็ดๆมันก็ได้นะฮะ แต่ให้คอมเมนต์ เฮ้ย ให้แฮชแท็กติดมาว่ามุกควายนะฮะ มุกวันนี้ก็เป็นแค่ตัวย่อง่ายๆ <laughs> ง่ายๆฮะ ไม่แล้วฮะ นอทอฮะ ง่ายมากเลยฮะ นอทอ เชื่อแล้ว นอทอน้ำท่วมรถอ้าวเอ้ย นอรอน้ำท่วมรถ คือมุกโคตรฝืด <laughs> ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย <coughs> ฮะ ผมจะบอกไว้ให้ฮะ คอสเกย์ฮะ โอเคฮะ จบคลิปฮะ บายฮะ